สวัสดีครับทุกคนยินดีเข้าสู่ kee savoy Channel นะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับทุกคน วันนี้เราจะพาดู iPhone มือสอง ตามคำขอนะครับทุกคน ตามคอมเมนต์น้องคนนี้เลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าสกายวอล์กตรงนี้เพื่อเข้าสู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะผม ฝั่งนี้ก็เป็นโรบินสันนะทุกคนฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเป็นห้างที่ค่อนข้างใหญ่นะทุกคน แล้วก็มีห้างหลาย ๆ ห้างที่เชื่อม balance กันนะทุกคน อาจจะงงนิดนึงนะครับทุกคน โอเคทุกคนเราก็ขึ้นมาสู่ชั้นสามของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วนะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่โซนมือถือมือสองแล้วนะครับทุกคน โทษนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโซนอะไรนะครับผม
โซนไอทีค่ะ
โซนไอทีชั้นสามใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับทุกคน โซนข้างๆที่จัดเป็นระเบียบแบบเป็นล็อกแบบยาวไปอย่างนี้นะทุกคนก็เดินง่ายเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไล่เดินตั้งแต่โซนนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมอ่าไอโฟนมือสองอ๋อนี่เป็นมือหนึ่งใช่ไหม
มีทั้งมือหนึ่งมือสอง Pro Max
อันนี้ก็สิบสาม Pro Max มือสองหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกคือทุกคนถ้ามองด้วยสายตาผมนึกว่ามือหนึ่งนะ แต่เขาหยิบมาบอกว่าเป็นมือสอง
หนึ่งมือสอง
อ๋อ มีทั้งมือหนึ่งมือสอง
อันนี้มือสอง
อันนี้มือสองนะทุกคน สิบสาม Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะทุกคน เครื่องนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยนะ อ่า มีผ่อนอะไรไหมฮะ
เป็นบัตรเครดิตค่ะลูกค้า
อ๋อ บัตรเครดิต บัตรประชาชนใบเดียวอะไรงี้ ไม่ได้ ต้องบัตรเครดิต
ได้ค่ะ
อ๋อ นี่ก็เป็นวิดีโอทุกคน มือหนึ่ง ไอ สิบสาม ร้อยยี่สิบแปดกิกเท่าไหร่นะ
สองหมื่นแปดพันเก้าค่ะ
สองหมื่นแปดพันนะครับทุกคน เนี่ย ไอ สิบสาม มีหลากสีนะ เขาก็เขียนรายละเอียดแบบนี้เลย ข้อมูลเบื้องต้นที่ลูกค้าจะมาสอบถามบางรุ่นเขาติดป้ายแบบนี้เลย เพื่อที่จะแบบสามารถดูจากข้อมูลเบื้องต้นได้เลยนะครับทุกคนเห็นไหม มีประกันศูนย์อะไรเงี้ย แต่ราคาเราก็ถามพนักงานได้นะ เวลาเรามาดูมือสอง ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ มือหนึ่งมือหนึ่ง ไอ สิบเอ็ด หกสิบสี่กิกประมาณเท่าไหร่ครับผม หมื่นสามทุกคน ไอ สิบเอ็ด หกสิบสี่กิกมือสอง หมื่นสามพันเก้า ถ้ามองด้วยสายตาคือใหม่กิกเลย โหร้านนี้ iPhone รุ่นเก่าๆเพียบเลยทุกคน เนี่ย สามพันบวก เนี่ยใครที่เอ่อสอบถามพวกรา iPhone ราคา สามพัน เนี่ยร้านนี้เลยผมว่ามีตั้งแต่ สองพัน เห็นไหม iPhone ห้า เอส สามสิบสองกิก สองพัน กว่า ซื้อเอาไปแบบใช้งานเบื้องต้นดูหนังฟังเพลงนะครับทุกคน ไอ สิบสี่ สี่หมื่นกว่า ไอ สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก สองหมื่นห้าพัน นะครับ มาซื้อหน้าร้านก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะต่อรองนะครับ ไอ สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก หมื่นห้าพัน หน้าร้านก็ไม่ได้ว่าแพงกว่าตามเว็บตามเพจสักเท่าไหร่นะทุกคน ถ้ามาซื้อหน้าร้านมันค่อนข้างที่จะแบบได้สัมผัสได้ขอดูอะไรเงี้ย ไอ สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก หมื่นแปดพันเก้าร้อย ไอ สิบเอ็ด หกสิบสี่กิก หมื่นสามพัน นะฮะ ประมาณนี้นะครับทุกคน ครับขอบคุณมากครับผม นี่ก็เป็น
พวก iPhone รุ่นเก่าๆ รุ่นไหนที่มันแบบสภาพแบบ มีตำหนิมันก็สามารถมองด้วยสายตาทุกคน body มันก็จะแบบเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ย
ไอ สิบสี่ Pro Max สี่หมื่นกว่าเห็นไหม
โอ้โซนก็ ไม่เล็กนะทุกคนฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับทุกคน
เดี๋ยวดูร้านนี้ก่อนนะครับ
เฮ้ย iPhone สิบเอ็ด หกสิบสี่กิกสีม่วงๆแบบเนี้ยสีแบบม่วงอ่อนเงี้ยสวยนะผมชอบนะหมื่นสองเองทุกคน
อันนี้มือหนึ่งทุกคน ไอ สิบสาม Pro Max ห้าร้อยสิบสองกิก ห้าหมื่นสี่ โอ้ราคาโหดมากเลย ไอ สิบสาม Pro Max อันนี้ ไอ สิบสี่ Pro Max นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกมือสอง สี่หมื่นกว่าโอ้ทุกคนดู ไอ แปด Plus รุ่นนี้เห็นไหมหกสิบสี่กิกสีแบบ เนียนกิ๊กเลย อารมณ์แบบมือสองที่สภาพแบบนางฟ้าทุกคนเนี่ยราคา เจ็ดพัน กว่าบาทเองก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวลองเดินมาโซนนี้อีกโซนหนึ่ง ไอ สิบสี่ Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกมือหนึ่งสามหมื่นกว่านะครับทุกคน เนียนกิ๊กสวยกิ๊กเลยเห็นไหม iPhone สิบสอง สีแดงโอ้สีแดงสวยมากทุกคน สองหมื่น กว่าบาทมือสองแล้วทุกคนสวยมากทุกคนอันนี้มีผ่อนมีอะไรได้ไหมฮะ อันนี้มันเป็นเครื่องแท้ใช่ไหมมือสอง อ๋อแท้ใช่ไหมไม่ใช่ refurb ใช่ไหมอ๋อ อ๋อโอเคเนี่ยร้านไหนที่แท้ก็บอกว่าแท้เนี่ยเขาจะเขียนติดป้ายไว้เลยสภาพนางฟ้าอุปกรณ์ครบเครื่องโมเดลไทย reset เครื่องได้นะ อันนี้น่าจะเป็นโมเดลทุกคนเอาเครื่องออกมาโชว์หน้ากระจกอันนี้ก็เป็นเครื่องในกระจกเราสามารถแบบจับเรามายกมาดูได้ดูน้ำหนักอะไรเงี้ยได้ น่าจะเป็นโมเดลเครื่องโชว์อะไรเงี้ย ไอ สิบสอง Pro หมื่นแปดพัน นะ rate ราคานี้ อันนี้เวลาประมาณบ่ายสองสี่สิบห้านะทุกคนใครที่จะมาซื้อโทรศัพท์มือสองก็แนะนำให้มาเวลานี้นะเพราะว่าหลายๆร้านเริ่มทยอยเปิดกันครบแล้วเราจะได้เดินดูแบบครบเซตเลยนะทุกคนอันนี้ก็มาถึงท้ายโซนแล้วนะครับก็จะมีพวกแบบร้านซ่อมมือถืออะไรเงี้ยนะร้านอะไร ของ iPhone ต่างๆนะก็ประมาณนี้เห็นไหม จำหน่ายซ่อมโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
โอเค เดี๋ยวเดินดูโซนนี้อีกโซนหนึ่งนะครับทุกคน
ใครที่แบบชอบเคสแนว beauty เน้นแบบฉูดฉาดอะไรเงี้ย นี่เลยร้านนี้เลย เคสแบบเนี้ยแบบกระเป๋าของผู้หญิงอะไรเงี้ย นะครับผมชื่อร้านนี้เลยนะครับ ลองมาเดินดูนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยเป็นพวกแผ่นหนังแผ่นเกมใช่ไหมครับตรงเนี้ย อ๋อ อ๋อ พี สี่ พี ห้า ดราก้อนบอลอะไรเงี้ย นอกจากจะมีมือถือมือสองก็มีพวกร้านแผ่นเกมตลับอุปกรณ์เกมอะไรต่างๆนะทุกคน อันนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อ Acer สเปคก็ตามนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับผมราคา ตัวเนี้ยตัวตัวกลางล่างสุดนะฮะ
อันนี้อยู่ที่เอ่อเจ็ดพันเก้าค่ะ
เจ็ดพันเก้าร้อยแล้ว Apple เนี่ย
Apple นี่อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ โซนของเขาค่อนข้างที่จะแบบ จัดเป็นระเบียบนะเดินแล้วไม่งงอ่ะรู้ว่ามีสองฝั่งฝั่งนู้นกับฝั่งนี้แต่ว่าสองฝั่งแต่ละฝั่งก็คือยาวเหยียดไปอย่างนี้เลยนะครับ แต่ไปดูโซนนู้นอีกโซนนึงนะครับคือเราจะไม่เข้าไปถ่ายทำทุกร้านนะทุกคนบางร้านเขาแบบความรู้สึกอะถ้ามันดูแล้วไว้วางใจให้ข้อมูลแบบฉะฉานชัดเจนนะเราก็จะทิ้งเบอร์มาให้ทุกคนเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะเวลามาซื้อหน้าร้านจริงอันนี้เป็นเครื่องโมเดลใช่ไหม
เครื่องจริงครับทุกตัว
อ๋อแล้วไม่ติดราคานี้มันคืออะไร
คือผมไม่อยากติดราคา
อ๋อแต่มาถามอย่างนี้อ๋อ
ใช่ ขี้เกียจติดมันลูกค้ามาถามก็บอกได้ปกติ
อ๋อ เอ่ออันนี้ ไอ สิบอะไร ไอ สิบสองป่ะ
สิบเอ็ดครับ ใช่
เท่าไหร่ฮะ
ขายอยู่หมื่นสองพันเก้าครับ
อ่ากี่กิกฮะ
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่กิก
ใช่
มีผ่อนผ่อนอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับที่ร้านไม่มีรับทำผ่อนเป็นเงินสดอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ถ้าผ่อนก็ผ่อนกับบัตรเครดิต
อ๋อ
ครับ
อันนี้มันเครื่องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหรือว่ามีอะไร
เครื่องแท้ครับ เครื่องศูนย์แท้เลย ใช่
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามี refurbish อะไรเงี้ย
มันเช็คได้ครับพวกเนี้ย
อ๋อเช็คได้ใช่ไหม
ใช่ครับ มันสามารถกดดูข้างในได้อะไรเงี้ยเช็คได้
ตั้งแต่ ไอ สิบเอ็ด ขึ้นไปใช่ไหมที่เช็คได้ต่ำกว่านั้นมันจะ
จริงๆแล้วมันเช็คได้ทุกรุ่นนะ
อ๋ออ๋อ
ใช่แต่แค่มันไม่ฟ้องแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นสิบเอ็ด
อ๋อ
พวก เอ็กซ์ เอส Max อะไรเงี้ยขึ้นไปอะมันจะขึ้นฟ้องข้างในว่าเปลี่ยนอะไรมามั่ง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเดิมๆมันก็จะไม่ขึ้นฟ้องนะ ถ้าเราเปลี่ยนมาก็จะขึ้นฟ้อง
อืม
ครับ
ถ้าเป็นต่อให้เป็น refurbish มันจะต่างกับเครื่องแท้อะไรยังไงอะ ในการใช้งานนะไม่เอานับอะไรราคาเลยนะ
ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกันแหละครับ แต่มันแค่อายุการใช้งานมันไม่ไม่ยืดแค่นั้นเอง มันอาจจะไม่ทนเหมือนกับเครื่องเดิมๆไงเดิมๆมันก็ดีกว่า
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ ประมาณนั้น
อันนี้ ไอ สิบสอง mini หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเท่าไหร่ฮะ
เอ่อหมื่นสองพันเก้า
หมื่นสองพันเก้าร้อยทุกคนร้านนี้ก็ข้อมูลชัดเจนเดี๋ยวผมขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับใครสนใจร้านนี้ก็
ใช่ครับ
ถ้ามาจากช่องผมนี่ก็
มีส่วนลดอยู่แล้ว
ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ได้พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะครับเวลาเราพูดคุยกับเจ้าของร้านนะทุกคนคือถ้าทุกคนมาซื้อมือสองแบบเนี้ยเวลาทุกคนเข้าไปสอบถามทุกคนสามารถมีสิทธิ์ที่จะเดินออกหน้าร้านได้ทุกเมื่อนะร้านไหนที่เราไม่โอเคเรามีสิทธิ์นะทุกคนก็สามารถมาเดินช็อปใช้เวลาในการพูดคุยวกวนสักสองสามรอบก็ได้นะครับทุกคนหลักการนะครับในการมาซื้อมือสองนะครับชั้นสามของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็มีทั้งแบบร้านอาหารช็อปเสื้อผ้าอุปกรณ์ไอทีแล้วก็โน้ตบุ๊กต่างๆนะครับทุกคนนะฮะ อย่าหิวก็มิสเตอร์โดนัทนะครับทุกคน เหมือนเจอ vivo วี ยี่สิบ Pro อ่ะ
โอ้วีเบ็ด
อ๋อ วี ยี่สิบเอ็ด ห้าจี ทุกคนอันนี้เท่าไหร่ครับผม
อ่าห้าพันเก้า
ห้าพันเก้าร้อย นะทุกคนขอดูหน่อยฮะ
มือหนึ่งไม่มีแล้วครับตอนนี้ครับ
ใช่มือหนึ่งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ
แล้วก็หมื่นปลายนะ
หมื่นหมื่นปลายนะทุกคนพวกตระกูล วี ยี่สิบ นี่คือแบบ กล้องโคตรเทพเลยนะครับทุกคน คือถ้าจะเอาไปใช้งานแบบจริงจังแล้วก็แบบเบื้องต้นถ่าย vlog วิดีโอ เล่นเกมผมว่าแบบ vivo นี่ผมแนะนำนะส่วนตัวผมนะถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วย เนี่ยถ่ายถึง โฟร์ เค วี ยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ส่งต่างจังหวัดไหมครับ หรือว่าหน้าร้านอย่างเดียว
สั่งได้ค่ะ
โอเค โอเค ร้านเขาก็จะเป็นตระกูล Oppo Vivo Samsung นะทุกคน iPhone ก็มีนะทุกคน แต่เรานี่เลย ไอ้ vivo ตัวเนี้ยคือกล้องสวยจริงนะ ราคา ห้าพัน เท่าไหร่นะพี่ วี ยี่สิบเอ็ด ห้าพันเก้าร้อย นะทุกคน ใครสนใจร้านนี้ก็เบอร์นี้เลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากการสอบถามสดๆนะทุกคน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ